ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังกุนโดกันนะครับผม กุนโดกันเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คสไตล์ก่อนละกันนะ เช็คสไตล์ก่อนละกัน ส่วนใหญ่เป็น box to box นะครับผม ส่วนใหญ่เป็น box to box ไม่ใช่ hole player ก็มีเยอะ hole player ก็เยอะนะ นะครับผมก็จะ box to box ส่งเวอร์ชันนี้เหรอ ส่วนใหญ่เป็น hole player เหรอ เออว่ะ ส่วนใหญ่เป็น hole player นะสำหรับกุนโดกัน hole player เกือบหมด นี่ก็ hole player แฟรนไชส์ก็ hole player standard ก็ hole player อ่ะ นะครับผมก็จะมีสองเวอร์ชันนี้นะครับผมที่เป็น box to box นะครับผม ตัวล่าสุดนะก็จะเป็นตัวทีมชาตินี่แหละ ฟีเจอร์เขียวทีมชาตินะ มา box to box ก่อนละกันนะครับผม box to box เนี่ยเป็นกลางรับนะ เป็นกลางรับ เวอร์ชันไหนโหดกว่ากัน อืม เดี๋ยวนะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ตัวนี้เก้าห้า ตัวนี้เก้าสี่ คือ คือเดี๋ยวนะ เออ ตัวนี้จะได้เกมรับเหรอ ตัวนี้จะได้เกมรับเหรอ ตามตำแหน่งเหรอ เกมรับเหรอ เกมรับก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก แต่ตัวนี้ก็น้อย box to box ในตำแหน่งเดียวกัน box to box เนี่ยมันวิ่งเยอะอยู่เลยนะ อืม ระหว่างเก้าห้า เก้าสี่ ส่วนตัวไม่เอียงไปทางเก้าสี่จริงๆนะ เก้าสี่คือ คือได้อะเอาจริงมันได้อะ แต่ตอนนี้ก็จะเน้นแบบรับอย่างเดียวนะครับผม เชื่อยากว่ะ แต่ box to box มันไม่ได้ยืนอยู่แค่ตำแหน่งเดียวนะ box to box อ่ะ มันวิ่งทั่วสนามนะครับผม ขึ้นไปเกมรุกบ้าง อยู่อยู่ริมเส้นบ้าง อยู่เกมรับบ้างนะฮะ ตามสไตล์ ผมว่านะ ตัวของแมนซิตี้เนี่ยเกมรุกดีกว่า ball control ครองบอลดีกว่า จ่ายบอลดีกว่า จบสกอร์ดีกว่า ลูกเตะความโค้ง speed ความเร็วพลังการยิงทุกอย่าง stamina balance ดีกว่า แต่ตัวนี้ได้ได้เกมรับที่เน้นๆอยู่นะ แต่ก็ไม่ไม่เชิงว่าเก้าห้าเก้าสี่ผมเลือกเก้าสี่ เก้าห้าเก้าสี่ผมเลือกเก้าสี่นะจริงหรือว่าใครคิดต่างนะโอ้ความหลากหลายที่ถ้ามันบวกแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะก็ว่าไปอย่างอันนี้บวกไม่บวกเจ็ดบวกสามบวกหกบวกห้าบวกแปดอะไรอย่างเงี้ยบวกแปดเงี้ยโอ้โห คือ <laughs> มันมันก็เกินไปอ่ะนะ ตัวเดียวกันสไตล์เดียวกันตำแหน่งเดียวกัน แต่ดู stat แม่งโคตรต่างกันเลยอย่างกับคนละคนนะครับผม โอเค ส่วนตัวให้ตัว เก้าสิบสี่ นะ เก้าสิบห้า ก็ช่างมันเถอะ โอ้โห ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว นะครับผม ไม่ไหวไม่ไหว โอเค นะฮะ เก้าสิบสี่สำหรับ Box to Box ให้ตัวนี้ ตัวแมนซิตี้นะครับผม ถ้าเป็น Hole Player เนี่ย Hole Player เนี่ย Hole Player ใคร สองเวอร์ชันนี้ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ เหมือนกันนะ อืม อืม เก้าสี่ เก้าสี่ Hole Player เกมรุก เกมรุก โอเค ให้ตัวตัวเก่า เก่ากึก นะครับผม ตัว League Selection เหรอ ของ บาร์เซโลนา อืม อันนี้สูสีแล้ว ไม่แล้วไม่สูสีแล้ว ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยว่ะ นะ ตัวนี้ดีกว่าเยอะ นะ เก้าหก ดีกว่าเยอะ เก้าห้า บาซ่า Hole Player โอเค เหมือน เหมือนเป็นตัวอัปเกรดอะนะครับผม เหมือนตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดจากตัวนี้นะ แค่เพิ่ม เพิ่มจ่ายบอลมาอย่างละสองก็ขึ้นเก้าหกแล้ว นะครับผม ตัวอัปเกรด นะฮะ เก้าสี่ เก้าสี่ ไม่ได้เลยว่ะ เก้าสี่ ไม่ได้เลยว่ะเวอร์ชันนี้ เก้าห้า Club Selection ของ City อืม ก็ยังไม่ได้นะ Hole Player เนี่ยมัน มันออกแนวขึ้นหน้าซะเยอะ นะ Fan Choice ก็ยังไม่ได้ โอเค ก็ได้ละ สองเวอร์ชันสองสไตล์ของกุนโดกันก็จะเป็นตัว เก้าสี่ ฟีเจอร์เขียวส่วนตัวนะ เก้าสี่ ฟีเจอร์เขียว แล้วก็ตัวตัว League Selection เวอร์ชันนี้ที่เป็นสองเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับผมก็เป็นสองเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะฮะ ถ้าสองเวอร์ชันนี้เทียบกันล่ะ เทียบกันล่ะ นะ เอ่อ โอ้โห ตัวนี้ไม่ได้ความหลากหลายที่แบบ อึ้งเหมือนกันนะ นะ ดูไปดูมาตัวนี้บวกแค่จ่ายบอลจริง โอ้โห โอ้โห สองเวอร์ชันนี้นะ โอเค และตัวล่าสุดเนี่ย เด่นตรงไหนบ้าง น่าจะเด่นเกมรับเลยอ่ะผมว่า เด่นที่แบบเกมรับแบบเน้นเกมรับเยอะๆนะครับผม นะ น่าจะเด่นเกมรับเลยอ่ะ ตัวล่าสุดอ่ะนะ ดูดิ เนี่ยเกมรับมันเด่นมากเลยนะ นะ เด่นเกมรับมากๆอ่ะ ตัวล่าสุด ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดี คือมันดีแต่ก็ดูดิ เกมรับแน่นๆอ่ะ นะ เกมรับแน่นๆ ตัวล่าสุดก็มีทีเด็ดของมันดูดิ โอเค นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ สรุปง่ายๆนะครับผม ตัวล่าสุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุด แต่เกมรับเนี่ยเรื่องของเกมรับนะ ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับกุนโดกันนะ ส่วนสองเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ ฟีเจอร์ ฟีเจอร์เขียวแมนซิตี้ แล้วก็ตัว League Selection ตัวนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.